หนึ่งสองสามมาครับ วันนี้เราจะมาลองปืนอะไรเนี่ย เอ่อธนูหนึ่งนัดครับ แม่งใช้แม็กเปลืองชิบหาย มามามาลองกล้อง
ครับผม ไม่ลดครับ ไม่ลดครับ ไม่ลดครับผม ยิงมาเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่วะสี่นัดนะน่าจะสี่นัดครับ โดนเต็มเต็มหัวนะแต่ครับ
แรง แรงมากครับ
ก็ใช้ได้แต่มันเหมือนแม็กมันเปลืองไปหน่อยครับหนึ่งนัดเอง
เครื่องแม็กเครื่องแม็กเอง
ครับเดี๋ยวทดสอบปืนต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปืนอาซิมอฟนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบกันว่าแรงแค่ไหน
เป็นทางเนี้ย
เอา
ยิงยิงยิงโปรตีนอะ
เอาเอา เอาจากที่เนาะเอาที่เอาจากที่
เล็บ ตอนแรกยิงจากเล็บขบก่อนนะ
เอาเอาเอาจากที่เอาจากที่
อ่าทำไมไล่ไม่ได้อะ
อ้าวกูหัวตีนี่หว่ากูลืมไปสัตว์
เออ เออใช่ บ้าไปนะ เข้ามาก่อน ครับดูครับปืนไอบิว อาซิมอครับ คุณว่าครับยืนยืนถือปืนแบบนี้ครับ เออ นี่ครับ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ลายก็สวยนะ ครับคุณบอสครับ จะลองนะครับ
ทดสอบกับหัวไก่นะ
ยิงยิงเล็บขบ เล็บขบนะ ปลายตีนอ่ะ แป๊บนึง
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาเลย เล็บขบเล็บขบ ไม่ลดครับ แป๊บนึงครับ ยิงที่กระเจียว ไม่ลดครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ยิง ยิงเล็บขบ เหลือประมาณหูหู ยิงยิงที่เล็บขบอีกทีนึง
เจ็บนะเว้ย
หน้าอกพอดี นี่ยิงที่กระเจียวดีครับ เหลือคอ
เจ็บใช้ได้เลย
ยิง อีกหนึ่งนัดครับ โอ้ เจ็บมาก
ก็ใช้ได้นะ
แล้วเอา เอ บี โอ ซี ม็อบยิงบนหน้าอกดีครับ ไม่หลุดครับ ประมาณ สามถึงสี่นัด แล้วเรามาดูทอบ้าง เอาเลยครับ คุณยิงที่ไหนนะครับ
ที่อกที่อกลดเยอะไหม
เหลือเหลือแขนครับผม ยิงเต็มกับอย่าไป ยิงเต็มกระบาลนะครับ ถ้าคาดได้ก็เหลือประมาณ
เจ็บ
ใต้กระเจียว คุณลอง วี เอ เอส ดีครับ วี เอส มันจะต่างกัน พอครับ คาดได้ประมาณอีกยิงอีกสองนัดดีครับ เนี่ยครับ ประมาณ เจ็ดนัด คุณบอสครับ
ก็ใช้ได้นะ
ลองผมจะลองให้คุณบอสเป็นฝ่ายรับบ้าง แล้วก็ วี เอส ครับ คลิปนี้ยาวนิดๆนะครับ เราผมบ่นไปเรื่อยๆ
วันพีชมาวันพีชมา ไงเพื่อนไง เดี๋ยวรอมันไปก่อน
ตรงไหนครับ เรา
มาครับก็กลับมาอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวมาแล้วฮะเดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายรับบ้าง ลุยมาเลยครับ
ยิงที่ตรงไหนครับ
กลางกระบาลเลยครับ สักสองนัดดิ โอ้โหขาขาว่ะนัดแรกโดน ถึงขาว่ะ
นัดที่สองครับ
นัดนัดไม่ไม่นัดที่สองไม่โดนนัดแรกโดน เออเหลือขาว่ะโอ้โหแรงว่ะลองลองสองนัดติดต่อกันดิ ตายเอาไอ้สัส โอ้โดนหัวสองนัดตายเลยทอ
คุณบอสครับ คุณไปเอาอาร์ม แล้วก็ อันนั้นนะครับ ปืนสี
ใช่ วี เอส ขาวเราจะมาลองว่ามันจะมี damage เท่า วี เอส ทองหรือเปล่ามามา
เริ่มตรงไหนก่อนครับ
เอาเอาเอาที่เกาะกันเลย ลดลดถึงคอ เอาอีกเอาอีกเอาอีก หน้าอกว่ะ เอาอีก อันนี้ ถึงไส้เดือเอาอีก ขาขาเอาอีก โอ้โหอันนี้
มีผิดครับ
อันนี้กี่นัดแล้วเนี่ย
สี่นัดครับ สี่นัดห้านัดนะ
สี่โอ้โห สี่นัดแม่งถึงขาครับเอาเยอะอีก
ปั๊มยาก่อนครับ
ไม่ถ้ายิงอีกนี่
ถึงขาแล้วใช่ไหม
ยิงมันยิงมันน่าจะยิงประมาณเจ็ดนัดตายนะ
เอาลองดู ปั๊มยายังครับ
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ไอ้เหี้ย นี่ยิงหัวเปล่า
สามครับผมหน้าอก
น่าจะชุดบักนะอืมเดี๋ยวเข้ามา
เออนะครับเท่านี้ก็พอ
มาครับเดี๋ยวรอบนี้มาลอง วี เอส ทองครับ
มามาระยะเท่านี้อย่าอย่าไปลึก พี่สอง
ตัว ตัวกันครับ
รีรีรีชุดก่อนครับ ยิงตรงไหนครับ
มาดีแล้วดีแล้ว
ยิงหน้าอก หน้าอกก่อนนะครับ หนึ่งนัด
โอ้โห อันนี้ถึงถึงหน้าอกเลยว่ะหนึ่งนัดอ่ะโอ้แรงกว่า วี เอส ขาวเนี่ย เอาอีกเอาอีก
ดูครับ
เกือบเกือบหัวเข่าว่ะเอาอีก หน้ามืดว่ะสามนัดหน้ามืดครับสี่นัดแตกครับถ้าชุดบั๊กนี่น่าจะสองนัดครับ
สี่นัด รีชุดครับ ว่า วีทองแรงกว่าวีทขาว
ครับเดี๋ยว
แล้วเราแล้วเรามาดู
เดี๋ยวรอรอปืนต่อไปนะครับ
กับอาร์มนะครับ
มาครับมาดูสกา เอส ยี่สิบกันครับ ยิงตัวกันครับ
หนึ่ง หนึ่งนัดใช่ไหมครับ
ครับ โหนี่ไม่ค่อยเจ็บว่ะอันนี้ถึงผม เอาอีกเอาอีก ไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บว่ะ อันนี้ยังไม่ยังไม่น่าอึยังไม่น่า หน้าอกหน้าอกหน้าอก เอาอีกเอาอีก เอาอีก พอแล้วพอแล้วอันนี้ถึงขาว่ะ
ประมาณ เก้าถึงสิบนัดแตก
มันก็ไม่ถือกะว่าแรงเท่าไหร่หรอกนะ
แล้วมาดูอาร์มครับ รีชุดด้วยครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ชูยาด้วย
ตัวกันครับ
นะครับตัวก่อนนะครับ
อันนี้หัวครับ โอ้อันนี้หน้าหน้าหน้าอกครับ เอาอีกครับเอาอีก เอาอีกครับ พอครับพอขาขาพอขาครับ
สี่ถึงห้านัดแตกครับ แล้วคุณมาดูไอรอนแมนครับ
แล้ว
ใส่ไอรอนแมนครับ
หัวเอามาผิดหรือเปล่ามึงมึงเอาหัวมาผิดหรือเปล่า
มาดูครับ หัวหัวไก่เร็วๆห้าสิบเลย มาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เริ่มจากหัวนะครับ
ไม่ลดครับไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าครับไม่เข้า ไม่เข้าครับพอพอพอ
ประมาณสี่ถึงห้านัดก็ แตกครับ
อันนี้มันไม่ลดเลย
ดีชุดด้วยครับ แล้วมาดูสกายเอยี่สิบครับ หน้าอกนะครับ เดี๋ยว ยี่สิบนัดผมจะยิงให้หมดนะครับ มาใกล้ครับ หน้าอกนะครับ มาครับคุณถือมีดครับ มันจะอยู่เฉยๆมีดมีดดับ
มีอยู่ครับมี
ครับหนึ่งสองสาม
ประมาณเท่าไหร่ครับตาย
สิบสี่นัดครับ เร็วครับคุณวัด
เยี่ยม
เลยครับ มาครับเรา นี่เลยครับ คุณมาเทกับผมก่อน กระเป๋าแล้วครับกระเป๋า อ่ะ คุณมาดูครับ อาร์มจะยิง
มาครับอันนี้มันเป็นชุดชุดอาจจะลองถึกที่สุดในเซิร์ฟนะแต่ว่าถึกที่สุดในเซิร์ฟก็ลูฟี่ครับ
มาครับ เริ่มจาก เล็บขบ
หัวเลยครับหัวมันถึกอยู่ ไม่ลดครับไม่ลดไม่ลด ไม่ลดเลยครับสักนิดเลย
ผมคาดว่าประมาณ หกถึงเจ็ด อันนี้ห้าแล้วนะครับรอดูรอดูนัดที่หก นัดที่เจ็ดมีเสียง
ไม่ลดครับไม่ลด อันนี้ก็ไม่ลดครับ
มันใส่อาร์จะปืนมัน ไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะ มาดูสองร้อยครับดีชุดด้วยครับ
ดีแล้วครับ
หยิบขึ้นมาหน่อยครับ
เอาเลยครับเอาเลย ไม่ลดครับ ไม่ลดครับ ไม่ลดไม่ลด อันนี้ก็ไม่ลด ไม่ลดครับ ไม่ลดนะ
ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด
อ่าแล้วปืนปืนสุดท้ายแล้ว
แล้วคุณไปดู ปืนสุดท้ายนะครับ คุณต้องดูเป็นขวัญตาครับ ดีชุดนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว ยิงหัวเลย
เริ่มจาก เล็บขบก่อนครับ
ไม่ลดไม่ลด
ดีชุด คิวยา คุณมาดูครับปิดฉากตอนสุดท้ายครับ
มามา ยิงมาเลยที่หัว ไม่ลดไม่ลด สองนัดครับ พี่น้อง
เรียบร้อยครับ ที่เห็นแล้วว่า คิว บี เป็นปืนแรงที่สุดแล้วนะครับ
ก็น่าจะแรงที่สุดในเซิร์ฟแล้วครับอันนี้พวกปืนแรงเอาง่ายๆ ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ นะ
บ๊ายบาย